ได้สำเร็จ
โอ้โหนี่ แม่แล้ว เดือดร้อนพี่ตำรวจพี่กู้ภัยนี่ต้องเอาเอาผ้ามามาห่อไว้ก่อนนะเพราะไม่อย่างนั้นมันจะกลายเป็นภาพที่มันก็อุจจาสายตาคนที่ผ่านไปผ่านมา
ใช่ครับ อืมสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังจะมองหาอะไรดีๆบำรุงร่างกายเวลานอนเนี่ยสำคัญเหมือนกันนะครับมีตัวช่วยดีๆมาฝากคุณผู้ชมด้วยติดตามได้ครับ
ติดตามกันได้เลยนะคะ สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ครับ
ครับ
บางทีนอน
สวัสดีครับ
นอนไม่หลับเนอะตามข่าวตลอดเลย บางวันสมองล้าด้วยอะค่ะ
ต้อง ถูกต้องครับวันนี้นะครับใครก็ตามที่กำลังมีปัญหาเรื่องการนอนไม่หลับนะฮะข่มตาเท่าไหร่ก็ไม่หลับนะครับคิดวนไปวนมาจนเกือบเช้านะฮะเวลาหลับก็ยังฝันอีกนะตื่นมาก็เลยมีอาการเพลียรู้สึกไม่ค่อยมีแรงสมองล้ามึนงงนะครับไม่มีสมาธิเครียดง่ายหงุดหงิดกับทุกอย่างอาการเหล่านี้เป็นสัญญาณเตือนว่าคุณกำลังเป็นโรคนอนไม่หลับนะฮะหลายคนมีอาการเหล่านี้ส่วนใหญ่จะหันไปพึ่งยานอนหลับนะฮะ
โอ้
ซึ่งรู้ไหมครับว่าการพึ่งยานอนหลับเนี่ย
ค่ะ
ถ้าทานอย่างต่อเนื่องนะครับมันจะทำให้คุณหลับยากกว่าเดิม
ระยะยาวมันไม่ดีเนาะ
ใช่ครับ เมื่อหยุดใช้เสี่ยงต่อการดื้อยาและมีอาการสมองเบลอสมองล้าในตอนเช้านะฮะเพิ่มโอกาสการเกิดอุบัติเหตุนะฮะซึ่งอาจจะส่งผลให้เกิดความจำเสื่อมได้ในระยะยาวนะฮะและที่แย่ที่สุดคุณอาจจะต้องพึ่งยานอนหลับไปตลอดชีวิตเลย
เหมือนกินไปจนชินแล้วอะ
ถูกต้องครับซึ่งผมเองเป็นเจ้าของโรงงานเองนะฮะและเคยประสบปัญหาเหล่านี้ด้วยตัวเองนะครับเลยตั้งใจทำผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อช่วยปรับปรุงเรื่องการนอนหลับให้มีคุณภาพนะผมระดมนักวิจัยทั้งหมดเลยคิดค้นสูตรที่ดีที่สุดนะฮะปลอดภัยมั่นใจได้เพราะโรงงานของผมเองนะฮะเป็นโรงงานที่ทันสมัยนะครับใส่ใจคุณภาพคัดสรรวัตถุดิบอย่างดีนะฮะโรงงานได้รับมาตรฐานทั้ง จี เอช พี เอช เอ ซี ซี พี นะฮะผมลงดูแลทุกขั้นตอนควบคุมการการผลิตด้วยตัวเองนะฮะจนได้เป็นผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลยครับ Goodnite ตัวนี้นะฮะ Goodnite ตัวนี้เป็นสารสกัดธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะมากถึงสิบชนิดที่ผมใช้นะฮะ มีส่วนช่วยเรื่องผ่อนคลายระบบประสาทและสมองนะฮะช่วยให้หลับลึกหลับสบายปรับปรุงคลื่นสมองทำให้การนอนหลับอย่างมีคุณภาพนะฮะและยังมีสาร L-ไทโรซีนนะฮะเสริมด้วยวิตามิน บี ห้า บี หก บี สิบสอง นะฮะช่วยผ่อนคลายระบบประสาทและสมองบำรุงสมองได้เป็นอย่างดีนะฮะกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดไปเลี้ยงสมองนะครับซึ่งมันจะลดความเสี่ยงต่อการเป็นอัลไซเมอร์นะครับ สารสกัดที่เราใช้เนี่ยผ่านงานวิจัยมาแล้วนะว่าสามารถช่วยลดความเครียดได้นะฮะปลอดภัยไม่ติดไม่กดประสาทเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะฮะไม่ทำให้ง่วงในตอนเช้านะครับไม่มีสารเคมีตกค้างนะครับ Goodnite เนี่ยรับประทานง่ายมาในรูปแบบของแคปซูลนะฮะ
ค่ะ
ทานแค่สองแคปซูลก่อนนอนและดื่มน้ำตามได้ทันทีเลยนะฮะวันนี้ผมทานก่อนนอนเพราะผมมีเวลาในการพักผ่อนเนี่ยน้อยมากผมทำงานหนักมากนะฮะ
อืม ค่ะ
บางวันเนี่ยผมมีเวลาพักผ่อนแค่ สามถึงสี่ ชั่วโมงเท่านั้นเองนะฮะ
อุ๊ยน้อยมาก
น้อยมากๆฮะแล้วพอผมมีเวลาพักผ่อนน้อยผมใช้ตัวนี้เป็นตัวช่วยนะฮะ
อืม
ทำให้ผมนอนหลับพักผ่อนได้อย่างเต็มที่ทำให้ผมหลับลึกหลับสบายผ่อนคลายนะฮะทำให้ปรับสมดุลการนอนตื่นเช้าขึ้นมาสมองก็ปลอดโปร่งนะครับดังนั้นใครก็ตามที่มีปัญหาเรื่องการนอนหลับนะฮะหลับไม่สนิทนะฮะพยายามข่มตานอนเท่าไหร่ก็ยังหลับไม่สนิทตื่นมาสมองเพลียสมองล้ามึนงงไม่มีสมาธิอยากให้ลอง Goodnite ตัวนี้ดูนะฮะคุณจะหยุดใช้ยานอนหลับแล้วให้ตัว Goodnite เป็นตัวช่วยดูแลนะฮะวันนี้ผมมากับ Tel to Tel ที วี Shopping นะครับจัดโปรโมชั่นพิเศษมาให้ครับ Goodnite สองกล่องราคาปกติเกือบ สองพัน บาทนะฮะ
โอ้โฮ
วันนี้ เก้าสิบเก้า
ค่ะ
ท่านแรกที่โทรทันนะผมจะลดเหลือเพียง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ
โอ้ นาทีทองแล้ว
ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นแต่พิเศษสำหรับรายการนี้หมดแล้วหมดเลยนะตั้งใจฟังดีๆนะผมแถมรังนกแท้พร้อมดื่มเกรดพรีเมียมอีกหกขวดนะฮะ
ค่ะ อืม โอ้โฮ
นี่ครับเป็นรังนกแท้พร้อมดื่มเกรดพรีเมียมอีกหกขวดนะฮะทั้งหมดที่คุณจ่ายเพียงห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะโทรมาที่เบอร์
แบบนี้เลยคุณผู้ชม
ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ครับ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ไลน์ แอท เทล ทู เทล นะฮะหรือสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอได้ Goodnite สองกล่องราคาเกือบ สองพัน นะรีบโทรมานะครับในราคาเพียงห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทแถมรังนกอีกหกขวดนะฮะทั้งหมดนี้คุณรับไปเลยห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ครับ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ นะฮะนอกจากผมใช้กับตัวเองแล้วผมให้ลูกชายผมทานด้วย
เป็นไงบ้างคะ?
ลูกชายผมเพิ่งจบการศึกษานะฮะ
อืม
เขาเป็นคนหลับยากครับลองมาแล้วหลากหลายวิธีแล้วยังไม่เห็นผล
ค่ะ
นะครับผมให้ Goodnite ไปลองทานนะฮะตอนนี้ปรับปรุงการนอนได้หลับลึกหลับสบายไม่ง่วงนะครับไม่ง่วงระหว่างวันด้วยทำงานได้อย่างเต็มที่นะฮะเพราะว่าการนอนนอนหลับพักผ่อนของเราเนี่ยถ้านอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอนะมันเปรียบเสมือนว่าเราอะร่างกายเราได้ชาร์จแบตให้กับร่างกายและสมอง
อืม จริงค่ะ
นะครับถ้านอนอย่างมีคุณภาพนะครับจะส่งผลทำให้ร่างกายเนี่ยสุขภาพร่างกายสุขภาพจิตก็แข็งแรงดีนะครับสมองก็ปลอดโปร่งนะฮะเพราะว่าสภาวะการนอนไม่หลับเนี่ยถ้าคุณปล่อยไว้เรื้อรังนะมันจะอันตรายต่อร่างกายในระยะยาวไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นวัยทำงานหรือกลุ่มผู้สูงวัยยิ่งต้องใส่ใจดูแลเรื่องการนอนหลับเป็นพิเศษเลยนะฮะวันนี้โปรโมชั่นพิเศษจริงๆนะครับเอ้าทีมงานยกเหลือ
อ้าวสิบ สิบเก้าสายเหลือ
เหลือสิบเก้าสายแล้วนะครับเมื่อกี้ให้เก้าสิบเก้าตอนนี้เหลือสิบเก้าเท่านั้นนะครับเวลายังเหลืออยู่นะครับรีบโทรให้ทันนะห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทรับไปเลยสองกล่องแถมรังนกอีกหกขวดนะฮะห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นรีบโทรมาที่เบอร์
สิบเก้าสายคุณผู้ชม
ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ครับ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ นะปกติราคาเนี่ยเก้าร้อยเก้าสิบบาทต่อกล่องนะ
ค่ะ
สองกล่องก็เกือบ สองพัน เข้าไปแล้ว
นี่จัดโปรให้และแถมด้วย
วันนี้จัดโปรให้เหลือห้าร้อยเก้าสิบเก้า สองกล่องนะฮะแล้วก็แถมรังนกพร้อมดื่มเกรดพรีเมียมให้อีกหกขวดนะฮะห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้น ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ครับ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ครับ Goodnite ตัวนี้เป็นตัวช่วยปรับปรุงเรื่องการนอนนะให้มีคุณภาพหลับลึกหลับสบายช่วยผ่อนคลายลดความเครียดนะครับบำรุงสมองปรับสมดุลทำให้อารมณ์ดีไม่หงุดหงิดง่ายลดความเสี่ยงการเป็นสภาวะซึมเศร้านะฮะวันนี้โปรโมชั่นพิเศษสองกล่องราคาเกือบ สองพัน นะวันนี้ลดเหลือเพียง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับแถมรังนกให้อีกหกขวดนะครับ
อ้าว
รีบโทรมาตอนนี้นะฮะ
สายหมดแล้ว
เอาสายหมดแล้วสายหมดแล้วทีมงานยังเหลือเวลาไหมครับ
ทำยังไงดีแต่เวลาเหลืออยู่
ยังเหลือเวลาสามสิบวิเอางี้ผมให้สามสิบเซต
เพิ่มไหมคะ อ่ะ โอเคสามสิบเซต
สามสิบวิกับสามสิบเซตรีบโทรมาให้ทันนะครับ
ค่ะ
ผมให้แล้วนะต่อแค่สามสิบวินี้นะครับสามสิบเซตโทรมาให้ทันห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทรับไปเลยรีบโทรมาศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ครับศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่นะฮะรีบโทรมานะครับ Goodnite เนี่ยเป็นตัวช่วยปรับปรุงเรื่องการนอนลดความเสี่ยงต่อการเป็นอัลไซเมอร์นะฮะ
อืม
สารสกัดผ่านงานวิจัยแล้วช่วยลดความเครียดปลอดภัยไม่ติดไม่กดประสาทนะฮะไม่ทำให้ง่วงตอนที่เราตื่นมานะทำให้สมองปลอดโปร่งนะไม่มีสารเคมีตกค้างใดๆนะสองกล่องห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทแถมรังนกให้นะครับรีบโทรมาตอนนี้สามสิบวินาทีสุดท้ายเอ้าน่าจะหมดเวลาละโทรมาถ้าสายติดเอาเราไปเลยห้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับศูนย์
ค่ะ อ๋อ ค่ะ สิบวิสุดท้าย ค่ะ
สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ครับ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวจนกว่าจะหมดรายการเราก็แล้วกันเดี๋ยวมีภาพทิ้งท้ายเอาไว้ให้คุณผู้ชมเผื่อคุณผู้ชมรีบกดโทรศัพท์แล้วโทรเข้ามาเผื่อยังทันเจ้าของโรงงานมาจัดโปรให้เองเลยขอบคุณมากเลยค่ะ
ใช่ครับผม ใช่ครับ ขอบคุณครับ
เป็นไงคะโปรดีขนาดนี้
ก็จริงๆแล้วปกติสองกล่องเนี่ยเกือบ สองพัน นี่เหลือห้าร้อยเก้าสิบเก้า
ใช่ครับ
บาทแล้วยังได้รังนกอีกหกกล่องคุ้มสุดๆจริงๆนะฮะคุณผู้ชมแล้วก็รีบมาเพราะว่าเขาบอกว่าเลยกิน Goodnite แล้วจะได้ Good Night หลับฝันดี
ไม่โทรไม่ได้แล้วนะคะตอนนี้
อ่า
ค รับคุณผู้ชมครับฝากอีกหนึ่งรายการด้วยนะครับวันนี้หกโมงเย็นหลังเคารพธงชาติพี่โนตามอำเภอจานจะพาไปเก็บเห็ดฟางที่อยุธยาแกงเลียงผัดน้ำมันหอยน้ำพริกเนี่ยทำได้หมดลาไปด้วยภาพนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ